สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 นะครับ ก็เจอกับครูใน EP ที่2นะครับ เรื่องของเส้นขนานนะครับ ไปลุย เส้นขนานและมุมภายนอกกับมุมภายในครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้ EP นี้นะครับ โดยเอาเส้นขนานนะครับ ไปยุ่งกับมุมภายในและมุมภายนอก นะครับ ไปดูกันครับ เขาถามว่ามุมคู่ใดบ้างที่เป็นมุมภายในและมุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด XY เขาถามว่ามุมใดบ้างเป็นมุมภายใน และมุมภายนอก ไปหาให้เขาหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น นักเรียนก็ลองตอบดูนะครับว่ามุม 1 2 3 4 มุมใดเป็นมุมภายใน มุมใดเป็นมุมภายนอก ลองตอบดูนะครับ มา โอเคมา หลายคน ตอบแล้วนะครับลองเอาคำตอบที่นักเรียนคิดได้นะครับมาดูกันครับว่าถูกไหมนะครับ มุม3นะครับเป็นมุมภายนอกครับ อันนี้คือนอกครับ นอกเส้นขนานนั่นเอง และตรงนี้คือในครับคือมุมที่อยู่ภายในเส้นขนาน นะครับ ง่ายๆครับเพราะฉะนั้นนะครับ นอกใน นะครับ3เป็นนอก1เป็นในเช่นเดียวกันนะครับมุมที่4ก็ต้องเป็นนอกนะครับ มุมที่2ก็ต้องเป็นมุมภายใน นะครับเนาะ มุมภายนอกก็คือมุมที่อยู่นอกเส้นขนาน มุมภายในคือมุมที่มันอยู่ในเส้นขนาน นะครับโอเค ไปต่อครับมาถึงตัวอย่างเลยนะครับเราจะเอาเส้นขนานกับเรื่องเมื่อกี้นะครับมาพิจารณานะครับเขาบอกว่านะครับกำหนดให้ AB ขนานกับ CD แล้วมี MN เป็นเส้นตัด นะครับก็จะเกิดมุมทั้งหมด8มุม จงพิสูจน์ว่ามุม3กับมุม7มีขนาดเท่ากัน เรารู้อะไรเราก็เอามาพิสูจน์ครับเช่นแบบนี้ครับเห็นไหม เราจะพิสูจน์ได้ไงครับว่ามุม3กับมุม7มันเท่ากัน มุม3สีเหลืองตรงนี้นะครับ กับมุม7ตรงนี้ครับมันเท่ากัน เราจะพิสูจน์ได้ไงครับว่ามันเท่ากัน เพราะฉะนั้นครับสิ่งเดียวที่เรารู้คือ มุม3กับมุม5ครับ มีขนาดเท่ากัน ถูกต้องไหม เรารู้ครับว่ามุม3ตรงนี้ครับมีขนาดเท่ากับมุม5ครับเหตุผลคืออะไรครับ ใครตอบได้ มุม3กับมุม5เท่ากันเพราะมันเป็นมุมแย้งครับเราเรียนมาแล้วครับมุมแย้งจะมีขนาดเท่ากัน เราก็สามารถจิบมาพิสูจน์แล้วอ้างเหตุผลได้เห็นไหม มุม3กับมุม5เท่ากัน <coughs> ต่อไปครับ มุม5กับมุม7เท่ากันครับทำไมครูบอกว่ามุม5กับมุม7เท่ากัน เหตุผลคืออะไรครับ เราต้องมีเหตุผลนะครับไม่ใช่ว่ายกขึ้นมาเฉยๆและ อ้างนู่นอ้างนี่อ้างไม่มีเหตุผลแบบนี้ไม่ได้นะครับต้องมีเหตุผลนะครับ มุม5กับมุม7เท่ากันเพราะว่า มันเป็นมุม ตรงข้ามครับเห็นไหมมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันเราก็เรียนมาแล้วครับเพราะฉะนั้นครับมุม3เท่ากับมุม5มุม5เท่ากับมุม7เพราะฉะนั้นเราก็บอกได้เลยครับว่ามุม3ก็เท่ากับมุม7ครับเป็นสมบัติการเท่ากัน ถูกต้องไหม ก็3อ่ะ3ตรงเนี้ย3ตรงเนี้ยมันไปเท่ากับมุม5ด้านล่างอ่ะ5ก็ยังไปเท่ากับ7ด้านล่างอ่ะเพราะฉะนั้นมุม3กับมุม7ก็จะมีขนาดเท่ากัน โอเคไหมสมบัติการเท่ากันนั่นเองเนาะก็ ไอ้2ข้อด้านบนมันบอกไว้อ่ะ ถ้าข้อที่3ก็สามารถใช้สมบัติการเท่ากันได้นะครับ โอเคนะ ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับ จงพิสูจน์ว่ามุม2และมุม6เท่ากัน มุม2และมุม6เท่ากันมันจะเท่ากันได้ไง ไปดูครับ ตรงนี้ครับมุม2กับมุม6มุม2กับมุม6มันจะเท่ากันได้ไงครับไปดูครับพิสูจน์ครับ ถ้า นักเรียนจะเขียนไม่เหมือนครูก็ได้นะครับ เนาะแต่จะเขียนเหมือนเลยก็ได้นะครับถ้านักเรียนรู้อะไรเช่นนักเรียนบอกว่ามุม1เท่ากับมุม3นะคะ ทำไม สมมุตินะครับมุม1เท่ากับมุม3เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นมุมแย้ง นะครับอันนี้ครูเขียนแบบเล่นๆนะ ต่อไปนะคะมุม3อ้าวแล้วไปเท่ากับมุมอะไรมุม5มุม3เท่ากับมุม5นะครับ เป็นมุม ไม่ใช่อันนี้ตรงข้ามเนาะข้อ1ตรงข้ามนะครับตรงข้ามตรงข้าม ข้อ1นี้1กับ3ตรงข้าม ข้อ2นี้เป็นแย้งนะครับ แย้งอ้าว ทำไปทำมามันก็ไปหามุม2กับมุม6สักทีครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นการที่เราจะพิสูจน์เราต้องคิดให้ดีๆครับว่าเราจะไปเล่นที่มุม2กับมุม6ได้ยังไงนะครับ เราต้องอ้างเหตุผลให้ดี นะครับ แบบนี้ครับ ครูบอกเลยครับว่ามุม2กับมุม4เท่ากันนี่แบบนี้เลยครับ มุม2กับมุม4เท่ากันเพราะอะไรครับโอ้ย ลบไปแล้ว มุม2กับมุม4เท่ากันเพราะอะไรครับ ลองให้เหตุผลหน่อย มุม 2 กับมุม 4 ตรงนี้มันเป็นมุมตรงข้ามครับเหตุผลของมัน นะครับเราจะพิสูจน์มุมอะไรเอามุมนั้นมาเล่นครับ เนาะมุม 2 กับมุม 4 มันเท่ากันเพราะว่าเป็นมุมตรงข้าม แล้วมุม 4 กับมุม 6 ครับมุม 4 กับมุม 6 ครับมันก็เท่ากันนะ ครูมีเหตุผลด้วยเหตุผลก็คือเป็นมุมแย้งครับเห็นไหม4 กับ 6 เป็นมุมแย้งก็ต้องมีขนาดเท่ากันเพราะฉะนั้นครับ2ไปเท่ากับ4 2ไปเท่ากับ4 4ก็เท่ากับ6ครับเพราะฉะนั้น2เท่ากับ6ได้เลยสมบัติการเท่ากัน โอเคไหม เนาะ จบนะ ไปต่อครับ ทฤษฎีของเส้นขนานครับอีกหนึ่งทฤษฎีเขาบอกว่า ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน มุมภายนอกมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด จะมีขนาดเท่ากัน ไปดูภาพครับแบบนี้ครับ เส้นขนาน2เส้นที่ขนานกันเส้นตรง2เส้นที่ขนานกันมุมภายนอกครูยกเป็นมุมที่2และมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะมีขนาดเท่ากันครับเขาบอกแบบนี้ มุม2กับมุม6เท่ากัน นะหรือมุม1กับมุม5จะเท่ากัน นะครับหรือมุม7กับมุม3จะเท่ากัน มุม8กับมุม4จะเท่ากันแบบนี้ มุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะมีขนาดเท่ากัน นะครับ นี่คือทฤษฎีที่เพิ่มเข้ามานะครับแบบนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นครับ ทฤษฎีของเส้นขนานครับมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะครับจะมีขนาดเท่ากันก็คือมุม1กับมุม7เห็นไหม มุม1กับมุม7จะมีขนาดเท่ากัน มุม2กับมุม8จะมีขนาดเท่ากัน มุม3กับมุม5จะมีขนาดเท่ากัน มุม4กับมุม6จะมีขนาดเท่ากันตามที่ครูอธิบายไป นะครับ เพราะฉะนั้นครับแบบฝึกท้ายคลิป EP นี้ นะครับ EP เท่าไหร่ไม่ใช่2มั้ง นะครับ น่าจะเป็น EP 3นะครับ กำหนดให้ AB ขนานกับ CD จงหาค่าของ x ครับ ค่า x มุมเล็กๆตรงนี้ครับหาให้ครูหน่อยโดยใช้ความรู้ทั้งหมดที่นักเรียนมีนะ ย้ำว่านักเรียนมีนะครับ หามุม x ตรงนี้ให้หน่อยว่ามันมีค่าเท่าไหร่ นะครับ ก็ขอจบ EP นี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ